การหมายรู้อ่ะนะหมายรู้ก็ หมายรู้ผิดๆซะอีกนะ ต้องค่อยมาฝึกนะให้มันหมายรู้ถูกพอหมายรู้ถูกมันไม่มีตัวเราละ ส่วนหมายรู้ผิดนี่จะมีตัวเราขึ้นมานะ พอหมายรู้ผิดไม่จะคิดผิดพอคิดผิดก็เชื่อผิดว่ามีตัวเรา นะเป็นกระบวนการ เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่านี่คือตัวเรา ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่านี่คือตัวเรานะยังหมายรู้ผิดอยู่นะ ยังมีความหมายรู้ผิดอยู่ นะ แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลนะจะไม่รู้สึกว่าไอ้นี่ตัวเราตัวเราไม่มีจะรู้สึกอย่างนี้ มันว่างเมื่อมีแต่ขันธ์ นี่เราก็ภาวนานะเราก็จะเริ่มเห็นตัวรูป ไม่ใช่ตัวเราตัวเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่เรา ตัวสัญญาความจำได้ความหมายรู้ไม่ใช่ตัวเรา มีความเป็นตัวเราเกิดจากการหมายรู้ผิด ถ้าหมายรู้ถูกมันจะเห็นเลยมันไม่ใช่เราหรอกเราบังคับมันไม่ได้จริง